ノブリサグリサボロガンタフティヤラカニボッチククピゲタンアイリセキュットサバフティバク。
ในประเทศต่างๆ มักจะมีตำนานและความเชื่อเรื่องภูตผี เทพเจ้า ปีศาจ และสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ปรากฏอยู่ให้เห็นทั่วไป ทั้งในนิยาย ตำนาน และในหน้าประวัติศาสตร์ ถึงแม้ว่าเรื่องราวส่วนใหญ่จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ก็มีการเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับภูตผีเทพเจ้า ปีศาจ ที่มีความแตกต่างในตำนานความเชื่อของแต่ละประเทศ เอ็นมะไดโอ เทพผู้พิพากษาชั่วดีของมนุษย์ด้วยความเมตตาในตำนานความเชื่อของชาวญี่ปุ่น เอ็นมะไดโอเป็นเจ้าแห่งนรก และเป็นผู้ที่ทำหน้าที่พิพากษาชีวิตหลังความตาย มักสวมชุดของข้าราชการจีนในสมัยราชวงศ์ถัง สีหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ทำหน้าที่ในการไต่สวนบาปของมนุษย์ โดยจะตัดสินวิญญาณที่เพิ่งเสียชีวิต จากนั้นก็จะนำไปส่งที่สถานที่ที่เหมาะสม โดยเขาจะมีหนังสือม้วนใหญ่ที่บันทึกกรรมดีและกรรมชั่วของมนุษย์ไว้ทั้งหมด เพื่อใช้เป็นหลักฐานเมื่อวันพิพากษามาถึงและจะคอยดูแลระดับการทรมานและความทุกข์ทรมานในนรกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับบาปของผู้ตายที่ได้สะสมไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าหน้าตาของเอ็นมะไดโอจะน่ากลัว แต่ภายในใจกลับเป็นเทพที่ใจดีและมีความเมตตา และมีความต้องการที่จะช่วยเหลือปลดปล่อยวิญญาณทุกดวงให้หลุดพ้นจากบาปของตัวเองที่ก่อไว้ให้ยุติธรรมที่สุด กริมริปเปอร์ มัจจุราช ผู้สร้างสมดุลและนำทางวิญญาณคนตายมาสู่ยมโลก ในตำนานความเชื่อของยุโรป คือเจ้าแห่งความตายที่จะปรากฏตัวต่อหน้าผู้ที่มีเวลาในโลกของคนเป็นหมดสิ้นลง รูปลักษณ์ของมัจจุราชโดยส่วนใหญ่แล้วได้ถูกพรรณนาเอาไว้ว่ามักจะสวมเสื้อคลุมยาวสีดำที่ปกคลุมร่างกายรวมไปถึงใบหน้าจนทำให้ดูลึกลับ ในมือถือเคียวด้ามยาวที่มีใบมีดโค้งอยู่ด้านบน ซึ่งเคียวนี้เป็นแบบเดียวกันกับที่ถูกนำมาใช้ในการเก็บเกี่ยวพืชผลในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงของยุโรป ในบางครั้งเขาก็จะพบนาฬิกาทราย เพื่อดูระยะเวลาที่เหลือของมนุษย์คนนั้น ทักษะพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์และมีความลึกลับมากที่สุด คือมีความสามารถในการแยกวิญญาณออกจากร่างกาย เพียงแค่ขยับนิ้วมือข้อเดียว ก็จะสามารถตัดพันธะของมนุษย์ที่มีต่อโลกได้อย่างง่ายดาย และทำหน้าที่ในการรวบรวมวิญญาณที่หมดเวลาในโลกมนุษย์นำไปส่งยังอาณาจักรหลังความตาย เพื่อพิพากษาต่อไป อาชูรา เทพนักรบปีศาจของประเทศญี่ปุ่นที่น่ากลัว โดยพื้นฐานแล้วอาชูรามีลักษณะภายนอกที่คล้ายกับมนุษย์ แต่จะมีหลายศีรษะและหลายแขน และมีความหลงใหลในสงคราม ทำให้อาชูราไม่เคารพต่อผู้ที่อ่อนแอกว่า สาเหตุที่ทำให้เหล่าอาชูรามีพฤติกรรมเช่นนั้น ก็เป็นเพราะถูกครอบงำด้วยความโกรธและความโลภซึ่งตามความเชื่อของศาสนาพุทธของประเทศญี่ปุ่น เมื่อมนุษย์ได้ตายจากไปแล้ว จะได้ไปเกิดใหม่ ณ หนึ่งในหกของอาณาจักร คือ ดินแดนแห่งสวรรค์ ดินแดนแห่งมนุษย์ ดินแดนแห่งอาชูรา ดินแดนแห่งสัตว์ ดินแดนแห่งผีผู้หิวโหย และดินแดนแห่งนรก ในอาณาจักรเหล่านี้ เชื่อกันว่ามีเพียงสองแห่งเท่านั้น ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นการไปเกิดใหม่ที่ดีที่สุด ดินแดนแห่งสวรรค์ และดินแดนแห่งมนุษย์ ส่วนดินแดนที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการไปเกิดใหม่คือ ดินแดนแห่งอาชูรา จัดว่าเป็นสวรรค์ระดับต่ำที่สุดสำหรับการไปเกิดใหม่ เนื่องจากเป็นดินแดนที่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ความโกรธและความโลภทำให้เกิดการแย่งชิงสู้รบกันตลอดเวลานั่นเอง มึงป้อ หญิงชราแห่งการหลงลืม เป็นหนึ่งในผู้ดูแลณดินแดนขุมนรกของจีน ผู้ทำหน้าที่เสิร์ฟชาให้กับวิญญาณ อยู่บนสะพานแห่งการลืมเลือน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับวิญญาณในการกลับชาติมาเกิดใหม่ เพื่อไม่ให้มีความทรงจำในชีวิตก่อนหน้า และความทรงจำในระหว่างการชดใช้กรรมในขุมนรก ในตำนานของเหม่งป้อ เชื่อกันว่าตัวจริงของเหม่งป้อนั้น คือเม่งเจียง ผู้หญิงผู้โศกเศร้าจากการเสียชีวิตของสามี จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอกลับพบว่าตัวเองไม่สามารถกลับชาติไปเกิดใหม่ได้เหมือนกับวิญญาณทั่วไป เนื่องจากเธอไม่สามารถลืมความโศกเศร้าตรงนี้ได้ และเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในชีวิตของวิญญาณดวงอื่น ที่ไม่อยากให้เป็นเหมือนเธอ เธอจึงได้เริ่มปรุงชา ที่ใช้สมุนไพรที่ปลูกอยู่รอบๆบ่อน้ำ มาปรุงเป็นน้ำแห่งการลืมเลือน โดยให้วิญญาณดื่มก่อนที่จะออกจากขุมนรก และผู้ที่ดื่มจะลืมความทรงจำอย่างถาวร เป็นการช่วยล้างจิตวิญญาณให้มีความบริสุทธิ์ และพร้อมที่จะเข้าสู่วงจรของการเกิดใหม่อีกครั้ง โชกิ มือปราบมารแห่งญี่ปุ่นและจีน ผู้บัญชากองทัพปีศาจ แปดหมื่น ตน โชกิ หรือที่รู้จักกันในชื่อจีนว่า จงขุย เป็นวีรบุรุษในตำนานและเทพของชาวจีน มีร่างกายที่ใหญ่โต หนวดเคราที่ยาวสลวย ดวงตาดุดันไม่เกรงกลัวใคร ส่วนใหญ่มักจะถือดาบและสวมหมวกของเจ้าหน้าที่ศาล ซึ่งสมญานามที่โชกิได้รับก็คือนักปราบปีศาจ เขามีความสามารถเป็นอย่างมาก ทั้งในการกำจัด ขับไล่ และควบคุมเหล่าปีศาจ และเหล่าปีศาจจะหวาดกลัวโชกิเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่าเห็นแค่ภาพของโชกิก็จะพากันเผ่นหนีทันที และปีศาจตนใดที่ถูกโชกิปราบก็จะกลายมาเป็นทาสรับใช้ เชื่อกันว่าปีศาจที่เป็นบริวารของโชกิมีมากถึง แปดหมื่น ตนเลยทีเดียว เดิมทีโชกิอาศัยอยู่ในมณฑลชานซี สมัยการปกครองของราชวงศ์ถัง ในตอนนั้นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขาก็คือ ได้เป็นแพทย์ในราชสำนักขององค์จักรพรรดิเสวียนจง ด้วยความฉลาดและความขยันขันแข็ง ทำให้เขาสอบผ่านและเป็นแพทย์ได้สำเร็จ แต่ด้วยหน้าตาของเขาที่น่าเกลียดน่ากลัว เขาจึงโดนองค์จักรพรรดิปฏิเสธไม่ให้เข้ารับตำแหน่ง เมื่อความฝันได้แตกสลาย โชกิก็ได้ปลิดชีพตัวเองในพระราชวังหลวง เมื่อองค์จักรพรรดิได้สติและได้เสียใจเป็นอย่างมากที่ปฏิเสธชายที่มีความสามารถ เพียงเพราะแค่รูปลักษณ์ภายนอก ร่างของเขาได้ถูกฝังอย่างสมเกียรติ พร้อมมอบตำแหน่งหมอจงหนานซานให้เพื่อเป็นเกียรติ หลายปีต่อมาองค์จักรพรรดิได้ป่วยหนัก และเพ้อว่ามีปีศาจมาหา ร่างที่สูงใหญ่ สวมชุดเจ้าหน้าที่ศาล กำลังจับร่างปีศาจตัวเล็กกินเป็นอาหาร ก่อนที่จะหันกลับมาแนะนำตัวว่าข้าชื่อโชกิ พร้อมกับสาบานว่าจะปกป้ององค์จักรพรรดิจากความชั่วร้ายทั้งปวง เมื่อองค์จักรพรรดิตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าอาการป่วยได้หายลงทันที และองค์จักรพรรดิจึงได้มอบหมายให้จิตรกรหลวงทำการวาดภาพโชกิที่ปรากฏในฝันเอาไว้ในศาล หลังจากนั้นทำให้โชกิก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั่วประเทศจีน ก่อนที่ความเชื่อดังกล่าวนี้จะเข้ามาในประเทศญี่ปุ่น และได้รับยกย่องมาจนถึงปัจจุบัน อามุตผู้กลืนกินหัวใจในตำนานอียิปต์มีฐานะเป็นเทพธิดาและปีศาจจระเข้ในตำนานของอียิปต์โบราณที่มีความเกี่ยวข้องกับการพิพากษาวิญญาณของมนุษย์เชื่อว่าอาศัยอยู่ในโลกใต้พิภพลักษณะภายนอกของอามุตมีร่างกายที่คล้ายสิงโตและจระเข้รวมกันเป็นผู้ที่คอยทำลายล้างความชั่วร้ายจนได้รับขนานนามว่าความตายครั้งที่สองซึ่งเป็นแนวคิดของชาวอียิปต์ในการลงทัณฑ์วิญญาณโดยหน้าที่ของอามุตก็คือจะรอคอยโอกาสที่จะได้รับกลืนกินหัวใจของมนุษย์ที่ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่คู่ควรและทำบาปมามากและไม่สมควรที่จะไปเกิดใหม่ซึ่งบาปของคนเหล่านั้นจะสามารถวัดได้โดยเทพอนุบิสโดยจะวางหัวใจของดวงวิญญาณตนนั้นไว้บนตาชั่งข้างหนึ่งและวางขนนกไว้ตาชั่งอีกข้างหนึ่งหากหัวใจหนักกว่าขนนกนั่นหมายความว่ามนุษย์คนนั้นทำบาปมามากและหัวใจดวงนั้นจะถูกโยนไปให้อามุตกลืนกินทำให้ดวงวิญญาณตนนั้นสลายไปในตลอดกาล คารุระพญาครุฑล้างบางบาปในตำนานความเชื่อของญี่ปุ่นคารุระเป็นเผ่าพันธุ์เทพมารที่มีขนาดใหญ่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ผิวกายสีแดงและทองซึ่งมีศีรษะกับปีกเหมือนกับนกอินทรีเวลาพ่นลมหายใจออกมาจะกลายเป็นเปลวไฟที่จะงอยปากมีการเล่ากันว่าเมื่อกระพือปีกปีกจะยาวถึงสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรและกระโดดได้ไกลถึง หนึ่งล้านหกแสน กิโลเมตรในครั้งเดียวคารุระเป็นศัตรูตัวฉกาจมังกรและงูในบางนิกายของพุทธศาสนาได้ให้ความเคารพบูชาคารุระซึ่งจะอยู่ในฐานะผู้พิทักษ์คอยปกป้องอันตรายจากงูและมังกรคารุระเป็นนักล่าที่เต็มไปด้วยความดุดันทำให้คารุระถูกมองว่าเป็นผู้ทำลายล้างบาปเชื่อกันว่าต้นกำเนิดของคารุระมาจากการุดาเทพในศาสนาฮินดูที่มีลักษณะเป็นนกอินทรียักษ์เป็นข้ารับใช้ของพระวิษณุเมื่อตำนานได้ถูกหลอมรวมเข้ากับความเชื่อของพุทธศาสนาหลังจากนั้นความเชื่อนี้ก็ได้ไปยังประเทศจีนและมายังประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง บากุผู้คอยขับไล่ฝันร้ายในตำนานความเชื่อของญี่ปุ่นบากุคือสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะผสมผสานสัตว์หลากหลายประเภทอาทิเช่นร่างเป็นหมีส่วนหัวเป็นช้างส่วนหางเป็นของวัวและขาเป็นของเสือทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูแปลกและน่าเกรงขามเป็นอย่างมากแต่ที่จริงแล้วสัตว์ประหลาดตนนี้ได้รับการเคารพนับถือในฐานะของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ปกป้องมนุษย์ด้วยพลังแห่งความดีโดยบากุจะคอยเฝ้าดูแลมนุษย์ในฐานะของวิญญาณผู้พิทักษ์ของมนุษย์คนนั้นมักจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อกินฝันร้ายโดยเฉพาะความฝันที่เกิดจากฝีมือของภูตผีชั่วร้ายทำให้เหล่าปีศาจผีสางหวาดกลัวบากุเป็นอย่างมากถ้าหากสถานที่แห่งใดมีบากุอาศัยอยู่พื้นที่นั้นจะกลายเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และปราศจากภูตผีตำนานเล่าว่าเมื่อโลกได้ถูกสร้างขึ้นจากบรรดาเทพเจ้าที่ได้สร้างสรรพสัตว์ขึ้นมาในโลกและในช่วงเวลานั้นเองเหล่าเทพที่ได้รวบรวมส่วนที่ยังเหลืออยู่ของสัตว์หลายชนิดซึ่งที่เหลือจากการสร้างสัตว์ธรรมดาทั่วไปจนเสร็จสิ้นไปแล้วและนำเอามาสร้างเป็นบากุและนี่คือสาเหตุที่ทำให้บากุมีรูปลักษณ์ภายนอกที่แปลกประหลาดกว่าสัตว์ทั่วไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผม อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เอ่อเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับพูดผีหรือว่าปีศาจต่างๆที่อยู่ในประเทศต่างๆนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมหามาก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับผม อี พี นี้ก็จะไม่ค่อยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยมีหลักฐานชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นการเล่าเรื่องสืบต่อกันมานะครับผมก็ให้เพื่อนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ロブリサクリサボノカンタフティヤラカニボッチククピゲタンアイキセトゥトゥサバフティバク。